ดูนี่
จะด้วยเหรอ โอเค โอเค ให้ดูพี่ก็ดู
เกียวป้าขอจุ๊บหน่อย
ไม่
จุ๊บหน่อยครับ
ไม่
จุ๊บหน่อย
ไม่แต่
ขอจุ๊บหน่อยครับ ขอจุ๊บหน่อยครับ ให้จุ๊บไหม ให้จุ๊บไหม
ไอ้จุ๋ม
จุ๊บหน่อยครับ
ว้าวจุ๋ม
ขอจุ๊บหน่อยครับผมขั้นเขียวคนเว้ย
เออจะสิ
อืมพี่จะได้กินง่ายบ่
เราจะไม่
อุ้ย
เว้ย
เกี่ยว เล่นตัวเองก็เป็นอ่ะอืม
ดีไก่
คะ
พี่ก้อยมายายิงยาวไหม
ยิงยาวอะไร ยิงยาวยิงร้อยยาวด้วยกันเอ้าไม่ใช่นี่เหรอ
ไม่ใช่
ยังไง
ให้อัน
ถ้าถ้าถ้าใครแพ้นะได้จิ้มหลัง
จิ้มหลัง
อีตา
แล้วก็
ยังไงคะ
ให้อันพี่ก้อยพาเต้นอันพัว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 เร็วๆตา
แล้วจิ้มหลังแล้วก็ให้ใครมือวัดมือไหนจิ้ม
ไหน
เต้นพัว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 
เดี๋ยวยายยิงยาวก่อน
เต้นพัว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 
เต้นเมื่อวานนี่ใช่ไหม
ยายิงยาวหรือยายิงยาวก็กระเป๋ายิงชก
ชนะค่ะ หนึ่งสองสามสี่
เดี๋ยวเบาที่สุดยังไม่ดูเลย
เอาเกียวเล่นเป็นไหมเล่นสิ
มาเกียวมา
เราหนึ่งสองสาม
อันนี้มะเขือเปอแปะ
ห้าหกเจ็ดแปดไม่ได้นี่พอข้างไม่
จำซี่ ยังไง
ยายิงยาวก็กระเป๋าเย็บชก
ยิงยาว อ่าใช้ได้ทั้งสองเลยมาเลย อ่าหันหลังมาค่ะ คนแรก หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่านาริตาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค จบ
ยาวเบาที่สุด
มาพร้อมตามใหม่แล้วตามใหม่แล้ว
ยาวเบาที่สุดก็กระเป๋ายิงฉุบ
ปากกระเป๋ายิง จุบ
ยาวเต่ายิงฉุบ
เสมอเสมอเสมอแล้ว
นายิงยาวก็กระเป๋ายิงฉุบ
เจ้าปากกระเป๋า ยิง โอ
ยาว้
ยชนะ
ยิงยาวเต่า
ยาง
ฉุบยิงยาวอ่ามามามา
หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
ครบยังโอเค
หนึ่งสองสาม
อ่ะมาดู
ต่อไปใครมาเกียวทำอย่างนี้
มือไหนมือไหน มืออ้ามือไหน
มือนี้
ไม่ใช่
เอ้า ถ้าบอกว่ามือนี้ก็ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่
อ่ะแล้วมือไหน
มือนี้ให้ใคร
ถูกแล้วก็ถูกแล้วพี่ไทยถูกแล้ว
ไม่ให้ให้มือให้ชี้
ใส่จุ๊บเกียวยกมือขึ้น
นิ้ว
อ๋อชี้นิ้วโอเคหนึ่ง
ขอจุ๊บหน่อยครับ
ไป
สอง
จุ๊บได้ไหม
จำจี้มะเขือเปาะแปะ
อะไร
ขอจุ๊บหน่อย
ไม่ใช่ อยากยิงยาวก็เป่าเย็บชก
เสมอเสมอ
ยิ งชก
อุ้ยไม่ได้เพิ่งอันนั้นอยู่เลย อย่าขี้โกงมา ยิง เสมอ ยิงจุบโอ้ยชนะได้ไงอ่ะ เกียวล่ะ
เออ ข้างหลังข้างหลังไป
แพ้อีกแล้ว
หนึ่งสองสามสองอันสองอัน
โอเค อ่าตาเกียวมา
อะตรงนี้ด้วยเลย
จิบ จิบ
โอเค
มาเกียว พร้อมนะ มาพร้อมกัน
ได้
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงเดี๋ยวเพิ่งเกียวเอาเร็ว
ยิงยาวก็กระเป๋ายิง ทุก
พร้อมกัน
ยาวเป๋ายิงยาวก็กระเป๋ายิงทุก
ยางยิงยาวปากกระเป๋ายิงจุบ.
โอ้ย เป็นจั่งใดน้อจั่งซี้แหล้ว เป็นปวดหัวมีอ้วกมีหยังอยู่บ่
ใครอะไร
ห้า
นี่แหล้ว บอกว่าไปมาน่ะให้ป้องกันป้องกันมันพลาดมามันท้องมามันยากเดะคน
จะพูดอะไรซีเรียงเอาแล้วร้านมา
อืม ลูกหลานไผสิเลี้ยงบัดนี้ฮอดซี้
สัก
ท้องหยังท้องกูมีแต่ขี่บอกสัตว์
บ่
ในวันที่แม่ไม่สบาย
ใส่เบิ่งก่อนนะ
มองลูกเต่า
ฮอดจี้เอ้ยฮอดจี้เกือบลุกเข้าไปถอยออก
สัวสัวนะมึงนะ
อุ้ยไอเกือบลุกเข้าไปมัน
เพลงควันมาหาพี่ยุ้ยมา
ก่อนโอโอพี่ยุ้ยก่อน
โอ้โหเป็นไร
ไปกินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
โอ้โอพี่วิเร็ว
โอโอทำไงโอโอโอ้รักนะบอกเลย
เอามันจิตตกมันจิตตกมันจิตตก
ฮอตชี่เป็นเกย์อะไรบอกพี่ยุ้ยสิ
เป็นเกงกระเป๋า
อ้า
หนีเลย
ฮอตชี่เป็นเกย์อะไรนั่งบอกพี่ยุ้ยก่อน
เป็นเกงกระเป๋า
เฮ้ยจือบัดเนาะเจ้าเนาะ
ฮาร์ดเป็นดังอะไร
แล้วเป็นยัง
มือขึ้นคือข้อหากันดังกบ
ก็หาเขาอ่ะ
ว้าจัน
ว่าแบบเต็มปากเต็มคำที่มันชินหอดอะไรดังกบเห็นไหม
หาดบาให้มัน หาดบาอันเพลงขวัญอ้วน
อ้วน
เพลงขวัญอ้วน เพลงขวัญอ้วนว่าสันมันก็ชุดอ้าวกบ
ที่ใส่ที่ใส่มา
ตุ้งหนิงเป็นอะไร
อยู่ในคลิปเพลงขวัญ
โอ้
อยู่ใน
ตุ้งห
เรา
เพจเพลงขวัญตุ้งขวัญไหมตุ๊สุ
นิงอะไร
อุ้ยเพลงขวัญไม่พาไปเว้นนะ
ตรงนี้ตุ๊สุเหรอ
ชูชู
พาไปอีกเลย
เพลงขวัญ อันสี่
อืม
ว้าวเกือบลุกเข้าไปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเพลงขวัญ
ตา
สัวเนาะบักตาม
นั่งลงนั่งลงอยู่
เอาในวันที่แม่ไม่สบายให้โอกาสพักผ่อน ลูกเต่าลูกหลานก็มานั่งเฝ้า
กูบอกได้เป็นหยัง
ให้ขวัญมันดังมันมันเหล่ามายังไงมันดังก็
อ้วนกินขันอ้วน
อืม
อืม
ใครพูดฮะพูดให้น้องเหรอ
มีการไปบีบโทรศัพท์ฉันพร้อม
บอก
มันคันเขียวมันสูนได้มัน
ขันอ้วนกินขันอ้วน
เออ
อืม ใครบอกล่ะ
ฮาร์ดบอกเหรอ
ครับมอ
แล้วเพลงขวัญสวยไหมเพลงขวัญสวยไหมคะ
น้องสวยไหมน้องอ่ะมีคนสวยไหม
มีขันสวย
สวย
อืมฮอตจี้ล่ะฮอตจี้ล่ะฮอตจี้สวยไหม
ที่สวยไหม
โอ้ โอ้ยหนูสวยคนเดียวเลยเหรอ
น้องสวยคนเดียวเหรอ
ลูกไอ้นี่เริ่มเป็นศัตรูกับทุกคนแล้ว
อ่าชื่อเจลี่โก
เนี่ยก็
มัจจีเป็นเกย์
กระป๋อง
เนอะฮัทเป็นดัง
อืม
ตุ้งหนิงเป็น
เย็น
ตุ
สู้ๆ
จุ
โอ้ย ลูกไอ้ตาสอนแต่นั่นดี
ที่นี้มากูที่ตนหลานกูเด้อ
อืมฮึดฮึด
ร้องผมจริงร้องเพลงไปจ้ะแต่ไม่อยากฟังเสียงผมอบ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 
เพลงประจำตัวเดเด้เหรอเนี่ย
อบอบ
พยายามตัวดีๆน้องผมเก่งน้องเพลงก็ได้ วันนี้พี่อยากฟังเสียงกบอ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 บ
อบอุ่นมากค่ะ
ไม่ค่ะ
ตอนนี้ครับข้าง
ร้องเพลงประเทศไทยให้ป้าฟัง
นี่
ประเทศไทย
ทีมงาน VIP
อยู่ในในกล้องมันหน้าใหญ่ๆอยู่
ไม่เหลืองมันไม่กินข้าว
ไม่ขอให้ผู้ป่วยเบิ่งบ่
พรุ่งนี้ไปโรงเรียนไหมคะเนี่ย
เออ เออแซ่บหลายบ่อ้ายแซ่บหลาย เออ อืมอืมพวงมะนาวตึ๊ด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 
สัวแล้ว
เผาลูกมาเต้นพวงมะนาวนะคะ ผู้ใดพาหมู่เต้นก็จะไปเต้นที่ชายหาดชายเอ่ยอีก
พวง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 มะนาวมันเลยเป็นมาแล้วยังมาไอ้ตัวเองความรักทุกอย่างกินพวกมะนาวหลายมาแล้วมาเลย
อืม
มาเมื่อเช้านี้ใช่ไหมเข้าเมื่อเช้านี้ใช่ไหม
ขอบคุณของฝากจากพี่หนูเล็กด้วยนะคะ น่ารักมาก
ยินดีมากยินดีมาก
ขอบคุณครับ
พาสิมาพาเอ่ยไปเที่ยวพาเอ่ยมาปอบ
ก็นี่ไงเขามาเที่ยว
เที่ยวนอกสถานที่ กินเลยแกะ
โอ้ยไม่ชอบไม่อยากกินมันคืออะไรอ่ะ
ไส้กรอกปึ้ง
เออไม่ไปพูลวิลล่า
กินก็ได้นิดหน่อย
เออกินแค่นี้หน่อย
น้อง หาดจอมเทียน ใช่ใช่รอบหน้าเนาะ
อึ๊บ
แล้วกลับเมื่อไหร่นี่คะกลับ
อร่อย
หนูกลับหนูกลับอาทิตย์หน้านี่ค่ะ เอาเหรอ อืมมาแป๊บเดียว ก็มาแป๊บเดียวเองสองอาทิตย์เหรอ
ทีมงานอบรมอันนี้สุดสองเพื่อสุดสามสุดสี่เอา
เอาเหรอเดี๋ยวฝากให้ไว้
อืมเอารมณ์ไหนเฟิร์น
เด้ครับบอ
อืมได้อีกแล้ว
ลูกลูกเต้าอะ
เอาแล้วเบนกลับแล้วเหรอ ไม่รู้นะพี่เวนกลับหรือยัง
ยังครับหาดหาด
เอาอยู่หาดเด้เด้อะ
ก็สักคิ้วสักคิ้ว รับงานจ็อบ
เดือน
ไม่ไม่มันมีแม่เดือนเขาโทรหาแม่ไม่รู้แม่เดือนเห็น เห็นแม่ลูกว่าบอกว่าเขาอยากทำคิ้วเพราะว่ามีพี่หมวยรู้จักมีร้านไหมก็เลยบอกเอ้าเด้เด้ไงเห็นมันลงนี่ก็เลยก็เลยบอกว่าแล้วเขาจะทักหาเองแม่เดือนอะแต่ดูคนไหนก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
ไม่ได้สูตร
เขาจะมาทำคิ้ว
ว่ามีในตู้เย็นเลยปะ
สักคิ้ว
เอียงเกาะ
มีด้วยเหรอเลือดกะหรี่อ่ะ
เอียงเกาะ
สอนเลือดไปตรวจ
เลือดกะหรี่ เลือดกะหรี่ไปนะ
ญาติบ่ยัง
ยันพ่อเลือดอีฮอตอยู่ในหัน
เฮ้ย
ว้ายเดือนยัง
เลือดกะลี
เอาอยู่เข้าห้องน้ำแล้ว
ว้ายแรงมาก
พี่ไปเข้า
มันแต่จะคอยขวัญลงขวัญลงกับทิ้งแต่แม่กับลูกมีตัวเลือด
แน่
เจาะเลือดไปตรวจแล้วก็พบ ขาดเลือดขาดน้ำเขาก็เลยเข่าน้ำเกลือให้บักขยางค่ะ
น้องน้อง
มึงไห้เห็นอย่าง
ไหนพ่อน้องเพลง
คือเล่นมุกซ้ำดูเดี๋ยวหลายคลิปแล้ว
ไหนคะ ไหนพ่อพ่อจะเป็นไหนคนไหนพ่อต้าไหนคนไหนพ่อต้า
แต่ว่าเราสดใสกว่าหมูเศร้าอยู่หน้าตาสดใสกว่าหมูเศร้าหมูเศร้านี่แบบบ่ไหวเฮียง
คนไหน ไม่ใช่เหรอ บอกพ่อต้าเต้นพวงมะนาวก่อนเลยเต้นพวงพ่อเต้นพวงมะนาวเร็ว
อันนี้สดใสแล้วนะคะดีขึ้นอาการดีขึ้นก็
ๆมาจานหมอย
มะนาวไหม
ยาขาเสือประมาณสองสามปุกแล้ว
เต้นพวงมะนาว
แล้วก็มียากินพอแล้วก็กินเขา
โอเคแต่เขาเจาะเลือดผลเลือดออกยัง
ออกแล้วออกตั้งแต่อยู่ห้องฉุกเฉินแล้ว
ออกแล้วออกออกตอนพี่บอกอ่ะ
เอาเต้น
ติดเชื้อทางเดิน
บอกพ่อต้าเต้น
อาหารก็เหมือนเลือดขาดน้ำนี่
เลือดขาดน้ำอะไรฮอตชี่บอก พี่น้องชาวบ้านเราไป
ฮะ
ครั้งที่เขาต้องนัดหมู่กัน
เอาเหรอ
มันบ่ทัน
พูดอะไรล่ะ
คนป่วยโทรหากันมา
ผู้ใดล่ะ
พี่หมี
พี่บี
โอ้
อันนั้นเขาป่วยเสริมสวยค่ะ
อืม
เนาะ
มานี่ก่อนมานี่เลยมา
ให้แน่เราพี่มีบออ้วกแล้วบออ้วกบอทายแล้วแต่ว่ายังหนักหัวอยู่
ลงมาก่อนลงมา มานี่มานี่เลย
เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนึงนะคะ ขอบคุณทุกความห่วงใยค่ะ
ถ้าได้กินอาหารอ่อนๆ